สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่าง และอ่าวไทย ขณะที่มวลอากาศเย็นนะคะ ยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคใต้ค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ทางภาคใต้ฝนตกหนักทั้งสองฝั่งค่ะ อยู่บริเวณจังหวัด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ และพื้นที่เสี่ยงนะคะ ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ อยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันค่ะ บริเวณจังหวัดตรังและสตูล ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ ทางภาคเหนือ วันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะคะ ฝนน้อยค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่ภาคตะวันออก วันนี้ก็ฝนน้อยเช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในช่วงวันที่ สิบหก วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ก็เป็นช่วงนะคะที่อากาศมีความแปรปรวน มีทั้งฝน มีทั้งอากาศเย็นนะคะ อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของฤดูฝนค่ะ ทิศทางลมก็แปรปรวน เนื่องจากร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทย ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยลงนะคะ เว้นแต่ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ลมหนาวเริ่มพัดปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ทำให้มีฝนในช่วงแรกๆนะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางค่ะ ส่วนใหญ่ยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และก็ขอให้ทุกคนนะคะ ยังต้องระมัดระวังเฝ้าระวังนะคะ เพราะช่วงนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ และขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย